เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉัน นางสาว Natthapicha Kantahan ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรสงคราม สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ รายวิชาที่เลือกนำมาเสนอตามแผนการจัดการเรียนรู้ คือ รายวิชาโปรแกรมฐานข้อมูล เรื่อง การเขียนแผนภาพ ER Diagram ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ซึ่งมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 4 คน สภาพที่มา ปัญหาหรือแรงบันดาลใจ หน่วยการเรียนรู้เรื่องการเขียนแผนภาพ ER Diagram จากสาระสำคัญของหน่วยนี้ได้ระบุว่าการพัฒนาระบบงานฐานข้อมูลจำเป็นต้องทราบขั้นตอนในการออกแบบที่ถูกต้อง ซึ่งจะช่วยลดความยุ่งยากหรือสภาพปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาในภายหลัง จากสภาพปัญหาดังกล่าว ผู้สอนได้มีการจัดประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มสาขาวิชาชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ในคณะครูในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหา พบว่าครูควรมีรูปแบบการจัดวิธีการเรียนการสอนที่มีความหลากหลาย แล้วก็ควรนำเทคโนโลยีต่างๆ มาประยุกต์ใช้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการวิเคราะห์ แก้ปัญหา และออกแบบฐานข้อมูลได้ถูกต้อง ดังนั้นผู้สอนจึงริเริ่มพัฒนานำเอารูปแบบวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยให้ผู้เรียนเน้นในเรื่องของการปฏิบัติ เรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้สอนจึงมีแนวคิด มีหน้าที่ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้พัฒนากระบวนการคิด แล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ซึ่งในการจัดรูปแบบการจัดการเรียนรู้มีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน 1. การเรียนรู้ด้วยตนเอง 2. การเรียนรู้ในห้องเรียน และ 3. การเรียนรู้แบบออนไลน์ ผู้สอนได้นำรูปแบบทั้ง 3 นี้มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาโปรแกรมฐานข้อมูล ขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเริ่มต้นที่การวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อให้สอดคล้องกับจุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะวิชาและคำอธิบายรายวิชา 2. ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ 3. จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการเขียนแผนภาพ ER Diagram 4. การสร้างห้องเรียนออนไลน์โดยผู้สอนริเริ่มพัฒนาโดยนำ Google Classroom มาใช้ในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ และ 5. การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยรูปแบบการวัดและประเมินผลเพื่อให้เหมาะสมกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ในส่วนขั้นตอนของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ ผู้สอนได้แบ่งออกกิจกรรมการเรียนรู้เป็น 3 ขั้นตอนด้วยกัน คือ 1. ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนใน ห้องเรียนนี้นะคะ ผู้สอนได้มีการทบทวนความรู้เก่าที่ผู้สอนได้ให้ผู้เรียนไปค้นคว้าหาข้อมูลมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้ผู้เรียนทบทวนด้วยการตอบคำถามด้วยการพูดในสิ่งที่ตนเองค้นคว้ามาได้ แล้วก็ให้ผู้เรียนนั้นได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้สอนนะคะ แล้วก็ผู้สอนเนี่ยก็จะเชื่อมโยงความรู้เดิมเพื่อจะนำพาไปสู่ข้อมูลหรือหน่วยถัดไปที่เขาจะได้เรียน ในชั่วโมงนี้นะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนนั้นได้ปฏิบัติตามใบงานที่ตนเองได้เลือกนะคะ ผู้สอนจะปล่อยให้ผู้เรียนปฏิบัติ ตามใบงานที่ได้ไว้ นะคะ เมื่อครบเวลาแล้ว ผู้สอนก็จะให้ผู้เรียนส่งงานโดยแชร์เป็นไฟล์รูปภาพส่งมาในกลับมาในทางห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom อีกครั้งหนึ่ง แล้ว ผู้สอนก็จะให้ผู้เรียนออกมานำเสนอชิ้นงานที่ตนเองทำไว้เป็นรายบุคคล แต่ในการนำเสนอชิ้นงานตรงนี้นะคะ ผู้สอนก็จะให้ผู้เรียนในห้องเรียนนั้นมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ผลงาน ในการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล แล้วก็ให้ช่วยกันคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับชิ้นงานว่าจะมีการเพิ่มเติมอะไรได้อีกนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เมื่อนำเสนอเสร็จแล้ว ผู้สอนก็จะให้ผู้เรียนเข้าทำแบบทดสอบหลังเรียนจากแอปพลิเคชัน Kahoot นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นเกิดความเข้าใจในตนเองนั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นสุดท้ายก็คือขั้นสรุป ผู้สอนก็จะให้ผู้เรียนนั้น ได้ พูดได้อธิบายถึงสิ่งที่ได้ในชั่วโมงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการซักถามในเรื่องว่าการเขียนแผนภาพ ER diagram นั้นเราสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่นะคะ ผลการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนสู่ความสำเร็จนะคะ ใน การเรียนในครั้งนี้นะคะ ผู้สอนเอารูปแบบการจัดกิจกรรม เรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ มาริเริ่มพัฒนาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาดังกล่าว ก็ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการคิดวิเคราะห์ เกิดการกล้าคิดกล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วก็สามารถปฏิบัติชิ้นงานนี้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ความสำเร็จและ การแก้ปัญหาการพัฒนาผู้เรียนนะคะ ก็พบว่าผู้เรียนมีความรู้หลังเรียนนะคะ ก็อยู่ในร้อยละ 80% ขึ้นไปนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ พบว่าผลงานชิ้นงานที่ได้จากการปฏิบัติกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ก็มีความถูกต้องในสัดส่วนใหญ่นะคะ ก็ถือว่าใน 4 คนก็ถือว่าปฏิบัติงานได้ถูกต้อง 80% ขึ้นไปนะคะ ความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนของครูในครั้งนี้คือ 1 ค่ะ ผู้เรียนได้เกิดการวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกัน 2 ผู้เรียนสามารถแก้ไขปัญหาร่วมกัน 3 สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียนได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ 4 นะคะ ก็คือผู้ที่เห็นได้ชัดก็คือผู้เรียนเนี่ยต่างมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในผลงานที่เพื่อนนำเสนอมานะคะ ในส่วนของสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการสอนของครูในครั้งนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ